สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ภารกิจจากสามีนะคะ ห้าสิบ ยูโร ซื้อของมาทำของกินสำหรับพรุ่งนี้วันเกิดเขานะคะ มาดูกันว่าจะได้ของกลับบ้านมากี่อย่าง <laughs> แล้วเงินจะพอไหมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อของแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปตอนซื้อของนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยชอบ เอ่อ ให้คนมีคนมาถ่ายถือเป็นประมาณแบบว่า เอ่อ ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่า ห้าสิบ ยูโรวันนี้จะได้อะไรเข้าบ้านบ้างนะคะสำหรับพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ว่าจะทำซูชิตอนกลางคืนนะคะ คือพอดี สามีอยากกินแล้วก็เด็กๆลงมติ เสียงทุกเสียงออกว่าซูชิก็เลย สามีให้มา ห้าสิบ ยูโรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะได้อะไรบ้าง ไปค่ะ กลับบ้านมาแล้วนะคะ ห้าสิบ ยูโร <laughs> ไม่พอ <laughs> จ่ายเพิ่มไป จ่ายเพิ่มไป สอง ยูโรนะคะ อันที่จริงก็ขาดอีกอย่างหนึ่งอะนะคะ แต่ก็เอาเท่าที่ จดเอาไว้ละกันเนาะ อันไหนมันแพงก็ไม่ต้องซื้ออย่างเช่นกุ้งนะคะ ก็ได้มาเกือบครบนะคะ ได้ทั้งน้ำ ได้ทั้งดอกไม้ ได้ทั้งนม ได้ทั้งเบียร์นะคะ มีไข่ด้วย มีเอ่อ เฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ มีแซลมอน มีนม นมอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีชีส มีไส้กรอกนะคะ มีไข่ด้วย มีแตงกวา แล้วก็มี เอ่อ อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร มาม่าเหรอ มาม่า ใช่ มาม่า อะไรไม่รู้ เกาหลี ญี่ปุ่น จีน ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีไอ้ปูอัดนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเช็คของอีกทีหนึ่งนะคะ มาค่ะ เรามาดูนะคะว่า ห้าสิบ ยูโรได้อะไรมาบ้าง เรามา เอาออกจากถุงเลยเนาะ อย่างแรกก็มีนะคะ ไวน์ก่อน อันนี้ไวน์ขาว อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกน่าจะเป็นคล้ายๆกับไวน์ขาวผสมกับ เอ่อ พวกน้ำผลไม้ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้เรียกไม่ถูก เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะคะ มาดูถุงนี้ ถุงนี้ก่อน ตรงนี้ ได้ เอ่อ ไส้กรอก มานะคะ อันนี้อันที่เขียนเอาไว้คือได้นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แซลมอนเป็นแบบหั่นเป็นแผ่นมาแล้วนะคะ อันนี้เอามาทำซูชิ อันนี้ส่วนฮอทดอกตัวนี้นะคะ จะเอามาทำ corn dog นะคะ เล่นเกมเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เลยลองทำนะคะ เป็นแบบชุบแป้งทอดเนาะ แล้วก็ได้แตงกวา แตงกวานะคะ ได้ไข่ ไข่มาสิบฟอง ได้นมสดนะคะ นมสดจะเอามาทำโยเกิร์ตนะคะ ได้เฟรนช์ฟรายมาหนึ่งถุง ถุงละหนึ่งโลนะคะสำหรับตอนมื้อกลางคืนนะคะ ได้ชีสนะคะ ได้ชีส อันนี้ก็เขียนเอาไว้จะทำมา จะทำมาไม่ใช่สิ จะเอามาทำ corn dog นะคะ เป็นแบบชุบแป้งทอดนะเนาะ ได้มา อันนี้เขียนไว้ได้นะคะ ได้วิปปิ้งครีมมานะคะ อันนี้ได้มาเพิ่ม <laughs> อันนี้ไม่ได้เขียนนะคะ เป็นของลูกเนาะ ลูก เอาเป็นของของลูกนะคะ เอาไปไว้ใช้ที่โรงเรียน อันนี้ไม่ได้เขียน อันนี้ก็เลยเกินมาหนึ่ง ถ้าเราไม่ซื้อเงินก็พอนะคะ ซื้อกุ้ง เราซื้อกุ้งได้ เดี๋ยวดูราคาก่อนนะคะ ตัวอันนี้นะคะ อยู่ที่ เอ่อ wo ist er dann jetzt? Wie heißt das doch mal? อู้อยู่ที่สามยูโรนะคะ ตัวนี้ดูราคาได้ โห นี่ได้ครึ่งถุงเลยนะ ได้ได้กุ้งครึ่งถุงเลยนะคะ อันเนี้ย สองยูโรเก้าเก้า แพงเนาะ ดูดิ แค่ดินสอ ยางลบ แล้วก็ไอ้ที่เหลาดินสอนะคะ ตั้งสาเกือบสามตีไปเลยสามยูโรพูดแพงเนาะ เออ แล้วได้อะไรอีก มีอีกหนึ่งถุง ถุงนี้หมดแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นของลูกคนเล็กเนาะ ก็อันนี้ก็ดูสิ สอง สองยูโร สองยูโรยี่สิบเก้านะคะ มองไม่เห็น สองยูโรยี่สิบเก้า ถ้ารวมกันก็ประมาณห้า ตีไปเลยห้าสามสิบนะคะ ห้าสามสิบ โอ้โห ได้เกือบถุงแน่ ได้ ได้ ได้กุ้งเกือบถุงแน่ เพราะว่ากุ้งเมื่อกี้ที่ดูนะคะ ถุงหนึ่งจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ราคาอยู่ที่แปดยูโร โอ้โห ก็เกือบเต็มถุงนะ อันนี้ก็ได้มา อันนี้เป็นเกลือสำหรับใส่เครื่องล้างจานนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ต้องใช้ ไม่ได้ต้องกินพรุ่งนี้ แต่ว่าก็ซื้อติดบ้านเอาไว้ แถมตัวนี้อีก เป็นตัวผง เป็นก้อนล้าง ล้างจานอะนะคะ สำหรับใส่เครื่องล้างจาน ก็ได้มาอีก ก็ตีไป ถ้าเอาพวกนี้ลบออกนะคะ ก็จะอยู่ที่ โอ้โห ตายแล้ว อยู่ที่อีก อันนี้ ตัวนี้อยู่ที่สอง สามยูโร โอ้โห ได้กุ้งถึงถุงหนึ่งอ่ะ อันเนี้ย สามตัวเนี้ย ได้กุ้งไปละถุงหนึ่ง <laughs> เราก็จะไม่บอก ไม่บอกคุณสานะคะ ไม่บอก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมาม่านะคะ ไม่แน่ใจว่าของจีนหรือของเกาหลีเนาะ แต่ดูเป็นภาษาจีนมากกว่าเนาะ ว่าไหมอะ ดูก่อนนะคะ Hersteller Hersteller wo อืม อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปูอัด เออ ปูอัด เอามาทำซูชินะคะ อันนี้ก็เขียนไปก็ได้มา อ๋อ อันนี้มาจาก เอ่อ ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เอามาทำกินพรุ่งนี้ตอนกลางคืน อันนี้ของกินกลางคืนพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน สองห่อ ปูอัดนะคะ สองห่อ อันนี้ก็เป็นข้าวซูชิ อันนี้ก็เป็นแผ่นสาหร่ายแพงมาก อยู่ที่อันนี้กี่ ยี่สิบหกกรัมนะคะ ยี่สิบหกกรัม สิบแผ่นนะคะ Zehn Blätter สิบแผ่นนะคะ หรือสิบใบนะคะ อยู่ที่สามยูโรกว่าเนี่ย เดี๋ยวดูราคาให้นะคะ โนริ โนริ วิสุจัน อยู่ที่สามยูโรยี่สิบห้านะคะ ตัวนี้แพงมาก แต่ก็วันเกิดเขาเนาะ วันเกิดคุณสาเนาะ วันนี้ก็สำหรับร้านนี้ก็จ่ายไป สิบเจ็ดยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ แล้วก็อีกอันนึงอยู่ที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดยูโรกับยี่สิบแปดเซนต์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงอีกร้านนึงได้นมมาสอง มาสองลิตรนะคะ ไม่แพงอยู่จ่ายไปที่ เอ่อ หนึ่งยูโรหกสิบกว่าหรือแปดสิบกว่าโดยประมาณนะคะ เราก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะคะ เอาไปใส่รวมกัน แล้วก็ซูชิ ข้าวซูชินะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ซื้อของที่ไม่ไม่ได้เขียนเอาไว้อย่างเช่นพวกไอ้แฟ้มตัวนี้นะคะ แฟ้มตัวนี้สำหรับลูก ที่เราดินสอ บวกยางลบ บวกดินสอ แล้วก็เกลือสำหรับเครื่องล้างจาน แล้วก็ผงก้อนตัวก้อนสำหรับเครื่องล้างจาน ถ้าเราไม่ซื้อพวกนี้เราก็ได้กุ้งมาทำเอ่อกุ้งเทมปุระ <laughs> จะไม่ต้องก็ได้เนาะ บอกแฟนเอามันแพง เออ ของมันแพงเนาะ แต่ก็ได้ สำหรับพรุ่งนี้ก็อาหารก็ตัดกุ้งออกไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ อะไรอะ ฮอทดอกแทนนะคะ เป็นฮอทดอกชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งข้าวโพดทอดนะคะ ก็กินได้เหมือนกัน ใครไม่กินก็ไม่ต้องกิน <laughs> แต่วันนั้นเมื่อสองวันก่อนลองทำแล้วนะคะ ก็อร่อยดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะ เราจะ เดี๋ยวจะทำสูตรให้นะคะว่าทำยังไงใส่อะไรบ้าง ไม่ยุ่งยากเลย แป้ง แป้งข้าวโพดแบบ เป็นแบบข้าวโพดที่เขาเอามาบดละเอียดอะมันไม่ใช่เป็นแบบแป้งที่เราเป็นแบบเหมือนแป้งมันอะไม่ใช่แบบแป้งมันเขาจากข้าวโพดนะนะคะ อันไม่ใช่ เป็นแบบ ข้าวโพดที่เขาเอาไปตากแห้งแล้วเขาเอาไปบดให้ละเอียดประมาณนี้นะคะเขาเมื่อวานเมื่อวันก่อนที่ทำเนาะก็ทำแล้วก็รู้สึกว่าขายดีเหมือนกัน คนที่บ้านชอบเนาะก็โดยประมาณนะคะ วันนี้ 50 ยูโรหมดเกลี้ยงเลย แถมต้องจ่ายเพิ่มไปอีกนะคะ ก็เนาะ อันที่จริงก็ไม่ต้องไม่ได้จ่ายเพิ่มหรอก ก็คือเราตัดเศษเราเราเม้มเราเม้มเงินเศษเหรียญเอาไว้อะนะคะ เพราะว่าเงินเศษเหรียญเราเอาไปแลกเป็นแบงค์ได้ เอาไปให้น้องสามีเขาเอาไปไว้ใช้เอ่อ ในร้านขายยานะคะ เราก็ได้เป็นเงินแบงค์มาเขาก็เก็บเงินเหรียญเอาไว้ แล้วก็ นั่นแหละ ก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ บางทีก็เก็บครึ่งปีได้เจ็ดสิบแปดสิบยูโร บางทีก็เป็นปีก็ได้ร้อยร้อยกว่าร้อยยี่สิบบางทีก็ได้ร้อยห้าสิบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราซื้อของกันเยอะหรือเปล่าเนาะแบบเงินทอนแบบทอนทีละหนึ่งเซนสองเซนห้าเซนสิบเซนยี่สิบเซนห้าสิบเซนเราก็รวมไปแล้วก็เอาไปให้น้องสามี แล้วเราก็จะได้เงินเป็นแบงค์มานะคะ ก็วันนี้ก็พามาดูเนาะเงินห้าสิบยูโรที่ สามีให้เอาไปซื้อของนะคะเราได้อะไรมาบ้าง เออลืม ได้ดอกลิลลี่มาด้วย หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้านะคะ ลืม ก็เอาได้เบียร์ด้วยลืมสิ หันไปเจอพอดีนะคะ เบียร์ อันนี้เป็นเบียร์แบบว่าเบียร์เป็นขวดพลาสติกนะคะ เขาเป็นเบียร์ผสมน้ำแบบว่า เป็นแบบน้ำอัดลม เป็นแบบพวกรสรสรสอะไรอะรสมะนาวรสเกรปฟรุตแล้วก็ แล้วแต่ว่าเขาจะใส่อะไรลงไปเพิ่มอะนะคะ แต่พอดีสามีบอกว่าเออซื้อตัวนี้มาให้เผื่อลูกค้ามาที่บ้านแล้วเขาแบบเอออากาศร้อนช่วงนี้นะคะ ก็เลยเผื่อเขาอยากดื่มอะไรเย็นๆก็แบบเราก็อันนี้ให้เขาไปได้เนาะเราก็ เปิดให้เขายื่นให้เขาได้นะคะ ก็สำหรับ 50 ยูโรในการซื้อของในประเทศเยอรมันนะคะ ก็ได้โดยประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราซื้ออันนี้คือเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อปกติเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะว่า เวลาที่โบไปซื้อของภายในอาทิตย์หนึ่งกับเงินหนึ่งร้อยยี่สิบยูโรได้อะไรบ้างนะคะ ได้เยอะ บอกเลยว่าเยอะถ้าเกิดเราซื้อเป็น ถ้าซื้อเป็นเราได้เยอะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์นะคะ เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีมีโอกถ้าเกิดเดี๋ยวก็ถึงเวลาวันพฤหัสแล้วเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าได้อะไรบ้างถ้าเกิดไปซื้อของปกติซื้อของเข้าบ้านเนาะวันนี้ก็พิเศษหน่อยพรุ่งนี้วันเกิดสามีก็เลย ทำคลิปง่ายๆมาให้ดูแบบว่า 50 ยูโรกับอยากการการอยากกินซูชิเขาได้อะไรมาครบไหมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวจะทำคลิป หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรได้อะไรเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำสูตรอาหารลงไปเรื่อยๆนะคะเผื่อใครแบบสนใจแบบเออลองเอาไปทำทานที่บ้านเอาแบบให้ลูกให้หลานกินทำแบบกินเองกันคนสองคนทำกับเพื่อนกินกับเพื่อนกินกับพ่อแม่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็ติดตาม subscribe ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปเก็บของก่อนเดี๋ยวของมันจะเน่า เก็บเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ